ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะคือที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับมีมติที่จะมอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และเข็มเกียรติคุณให้กับหลายท่านเลยนะครับท่านผู้ชมฮะรายชื่อที่น่าสนใจเนี่ยพระเทพมงคลวชิโรภาสอายุหนึ่งร้อยสองปีนะฮะฝั่งคฤหัสถ์ก็จะมีคุณสุทินคลังแสงคุณชัชวาลคงอุดม
ค่ะ
คุณพรทิพาสุพรรณนุกูลด้วยนะฮะก็คือผอ.ฟ้าแห่งสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับท่านก็ได้รางวัลนี้ด้วยเช่นเดียวกันและได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับล่าสุดก็เพิ่งมอบเงิน ห้าแสน บาทให้กับแม่ทัพภาคที่สองที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาด้วยสโลแกนประจำตัวของท่านนะผอ.ฟ้าบอกทำดีไม่มีวันหยุดความดีไม่ทิ้งเรานะฮะแล้วก็ยี่สิบแปดกันยายนหรือพรุ่งนี้ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของผอ.ฟ้าด้วยและจัดทำบุญใหญ่ที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์มรดกไทยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีด้วยตั้งแต่เช้าเลยนะครับมีทำบุญตักบาตรแจกทาน หนึ่งพัน ชุดแจกพระสมเด็จและเปิดพิพิธภัณฑ์ให้ชมพระสมเด็จวังหน้าอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีด้วยนะครับ